สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเรามาเล่นเกม Keep Talking and Nobody Explode
ครับ
ถ้าไม่พูดมากก็จะระเบิดตัวระเบิดตายบุมบามบาม
ใช่ครับถ้าไม่พูดมากก็ตายแล้วครับเกมนี้
เออต้องพูดมากๆครับเกมนี้
เอาง่ายคือเป็นเกมกู้ระเบิดนะครับคนหนึ่งจะดูคู่มือและอีกคนก็เป็นคนกู้ระเบิด
โอเคโอเค ใช่ใช่ประมาณนั้นแหละครับ โอ้ยมอสไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ
มาเข้ากันเลย
ดูยังไงว่าเป็นอันแรกวะไอ้เหี้ย
ตอนมันจะพอมันเงียบเงียบนานๆมันอันต่อมันก็จะมีอันต่อไปมาเลยแบบมันต้องเงียบนานๆอะ
สั้นยาวสั้นคืออะไร
สั้นยาวสั้น
มีไหม
ก็คือ K เอ้ยไม่ใช่ K เศร้าสั้นยาวสั้นก็คือ R มีบลิกกับเบรกเนี่ย
มีสั้นๆแค่สองอันเหรอวะ
ก็คือบลิก เป็น 3.575
โอเค เรียบร้อย
ร้อย
อืม เอาเป็นอันนี้ดีกว่าแซลมอนเซ
มันเซโอเคสไตล์สักรอบไหมยังไม่ใช่ไหม
อย่าง
ไปกระพริบที่สีอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองใช่ไหม
อืม
กดเขียวกดเขียว
เหลืองเหลืองก็เขียวเขียว
ใช่
เหลืองเหลืองเขียว
กดพริบสีเขียวอะ
หืม
กดพริบสีอะไร
มันกระพริบสีเหลืองเหลืองเขียวไง
ก็ กดเขียวเขียวเหลือง
อ๋อเสร็จละ
โอเค
เออเป็น อันนี้ดีกว่าเออ สายตรงสายนั่นแหละแนวตั้ง
โอเคแนวตั้ง แรกอะไร
อันแรกเป็นขาว
ล้วนเหรอ
ขาว ไม่ไม่ขาวแสงแล้วก็ดาว
ขาวแสงดาว
ก็คือแสงกับดาวอ่ะ
ก็คือ B B คือมีแบตเตอรี่ก่อน
มือดีไอ้สัตว์ เออรี่มีสองก้อน
ตัดทิ้งไปเลย
โอเค แล้วก็แดงดาว
แดงดาว แดงแล้วก็ดาวคือตรงนี้ ก็คือตัดทิ้งไปเลยมีแบตเตอรี่สองก้อนอะ
แล้วก็น้ำเงินดาว
น้ำเงินดาวโอเค
อืม
เงินดาวคือตรงนี้ โอ้วะ เงินแล้วก็ดาว ตัวนี้ก็เป็น D มีโอเคห้ามตัด
อันสุดท้ายไปเลยเสร็จแล้ว
โอเคร้อย
เส้นแนวนอนสามเส้น
สามเส้น
อืม
สามเส้นมีสีแดงไหม
มีเส้นเดียว
มี
สุดท้าย
โอเคมีสีขาวไหม เอ้ยถ้าสี
มีเส้นเดียว
เอาสุดท้ายเป็นสีอะไร
แดง
โอเคมีสีน้ำเงินไหม
มีเส้นเดียว
โอเคก็ตัดเส้นสุดท้าย
เรียบร้อย สัญลักษณ์
นะ อะไรบ้าง
เป็นดาวดาวขาว W แปลกๆไม่ใช่ W ด้วยแบบมันหายไปตรงกลางอะแล้วก็สามงูแล้วก็ copyright
มีไลท์ก่อน แล้วก็
อืม
W แปลกๆ
อ่ะฮะ
สาม
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วว่ะ
เออผ่านแล้ว
วู้
อ๋อสุดยอดเลยครับพี่
ร้อย
สุดยอดยอดสุด
สุดยอดไปเลยต่อไปต้องช่วยคุยให้ผ่านด้วย
ยอด
โอเคเริ่มต้นเลยก่อนดีเนี่ย เอา Simon Says ก่อนแล้วกันมันจะง่ายเพราะไม่มีสไตล์อะไรเลย
โอเคโอเคโอเค
เป็นน้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงินใช่ไหมก็เดี๋ยว น้ำเงินก็แดง
แดง เป็นน้ำเงินเขียว
เขียวเขียวกดเหลือง
แดงเหลืองโอเค อ๋อมันแค่กดสีตรงข้ามนี่หว่า
เออตรงข้ามกันเลยนั่นแหละ
เรียบร้อย ไป
อืม
ไอ A B C ไว้หลังสุดเลยไอปุ่ม abort สีเหลือง
เอาบอร์ดสีเหลืองใช่ไหมโอเค
abort สีเหลือง
อืม เอาคนค้างไป
สีเหลือง
สีเหลืองเราเหลือห้า เลขห้า
โอเคไอเคียนาฬิกาปลุกโคตรรำคาญเลยปิดก่อน
<laughs>
โอเคตัวอักษรก็มาตัวอักษร
โอเคเอาอะไร ลองสอนโอเค
อันแรกมี H H นะ H P E O Q Z
H P E O Q Z ใช่ไหม
ใช่
H T เป็น place ได้ไหม
Please L E
place place อ่ะ
P L A C E เหรอ
PLACE อ่ะ ทำไมมีแค่สี่อันวะ
ได้ได้โอเค
What ง่ายจังวะ
ง่ายต่อไปเป็นสายแนวนอนนะ มีหกเส้นเลย
นะลอย ไปหกเส้นเลย
ไม่มีสีแดงก็ตัดเส้นสุดท้ายใช่ไหม เอ้ย
อืม
มีสีเหลืองหนึ่ง
ใช่ไม่มีสีแดงแต่เป็น
มีสีเหลืองหนึ่ง และสีขาวสอง
ให้ตัดเส้นที่สี่
สี่เรียบร้อย
If there is one yellow สีเหลืองหนึ่งโอเค
เหลือสุดท้ายแล้วคือ A B C เนี่ย
A B C
เลขหนึ่งเป็นสีแดงเชื่อม A
ยาก หนึ่งเป็นสีแดงเชื่อม A ใช่ไหม
ใช่
อืมไม่ต้องตัดไม่ต้องตัด
ต้องตัด เลขสองไม่มีอะไรเลยเลขสามเป็นดำ B
เลขสามเป็นดำ B เดี๋ยวนะเลขหนึ่งเป็นสีแดงเชื่อม A โอเคคือ เลขสองมีสีดำ B ตัดเลยดำ B อ่ะ
ร้อยแล้วก็ไปต่อเลยนะ
นะ
ร้อย เลขสี่นะเป็นน้ำเงิน B
สี่เป็นน้ำเงิน B อ๋อไม่ต้องตัด
ห้าเป็นดำ A
ห้าเป็นดำ A นะ ไม่ต้องตัดเหมือนกัน what the fuck
ไม่ได้
เลขหกอ่ะ โอเคนะ
ไม่มี
เลขสี่แล้วนะ
น้ำเงิน B
เออ มันบอกให้ตัดถ้าเป็น A อ่ะ เออ
ตัดอันไหนดี
what the fuck เลขห้าเลยนะเลขห้าเป็นดำดำเลยนะ
A
Are you serious?
ลองดู scenario สอง scenario สองดิเลขสองอ่ะอันที่สองนี่คืออะไร
อันที่สองเลยนะ
ในสถานการณ์ที่สองอ่ะ
เลขสองอะนะ
เออสถานการณ์ที่สองอ่ะคือน้ำเงินเป็น B
สถานการณ์ที่สอง น้ำเงิน น้ำเงินต้องเป็น A หรือ C
เออแล้วดำอ่ะ
ดำก็ต้อง A หรือ C
ตัดดำแล้วไปไม่ได้ ต้องตัดให้หมดเหรอหมายความว่าไงเนี่ย โอ้ my god ใช่อ่ะ ตัดมั่วๆแล้วกันไอ้เหี้ยเลขเจ็ดเป็นน้ำเงิน
ตัดให้หมดใช่ไหม
C
<laughs> เลขเจ็ดเป็นน้ำเงิน C ตัด
ตัดเลขแปดเป็น A สีแดง
เลขแปด A แดง เออก็ตัด
ระเบิด เหลือเดียวเอง
What
ยังไงวะไม่เข้าใจวะ อ๋อ อ๋อ
แต่ว่า
รู้แล้ว เส้นสีแดงอันแรก
เออไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูเพิ่งสังเกตเหมือนกันไอ้เหี้ยกูเพิ่งสังเกตพอดีเลยเฮีย
อ๋อคือแลนก็คือโผล่มาเป็นเส้นอัน
red white occurrence blue white occurrence แล้วก็
แรก
black white occurrence อ๋อเขาจะแดงแรกกับแดงสองแดงสาม
โอเค
อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจเข้าใจแล้ว
ต้องจำว่าเป็นสีแดงอันที่เท่าไหร่โอ้โหเอาใหม่เอาใหม่รู้ละ
อ๋อเข้าใจแล้วกูจำได้แล้วกูจำได้แล้วกูเห็นแบบเอออะไรวะ
รู้ละ รู้ละ
red white occurrence เพิ่งอ่านแบบพอดีเลยอ่ะไอ้เหี้ยอ๋อ
รอบนี้ไม่มีเอ้ยมีอ่ะ
เข้าใจแล้ว โอ้เลย
สีแดงสีดำอันแรกเป็น B
จำแรก B ก็ตัดไปเลย
A น้ำเงินแรก A
อืมไม่ต้อง
ดำสาวดำสอง B
ไม่ต้อง
A ดำสามเป็น C
ไม่ต้อง
โอเคแดงแรกเป็น B
แดงแรกบน B ก็ไม่ต้อง
โอเค น้ำเงินมันกลับดูได้นี่หว่าว่าเป็นชื่อที่เท่าไหร่น้ำเงินสองเป็น B
ไม่ต้องเฮียอะไรเนี่ยไม่ต้องใส่เฮียอะไรเลยเนี่ย
น้ำเงินสามเป็น C
ไม่ต้อง
โอเคแดงอันที่สองเป็น B
ตัดไปเลย
โอเค แล้วก็น้ำเงินนั้นสี่ป่ะน่าจะสี่แหละเป็น A
น้ำเงินสี่เหรอวะหรือว่าสาม
สี่สี่สี่
โอเคเป็น A ก็ตัด
เรียบร้อย โอเค เอามา mod code มา mod code
easy ว่ะ เขาว่าโอเค
สั้นสามที
สั้นสามทีโอเค
ยาวทีเดียว
สามทีเป็น S
แล้วก็ยาวสั้นยาว
ยาวทีเดียวก็ยาวสั้น ยาวทีเดียวอ๋อโอเค ยาวสั้นยาว ยาวสั้นยาวโอเค ก็เป็น S สั้นสามทีใช่ไหมแล้วก็ ยาวทีเดียวก็เป็น T
สั้นยาวสั้นดิไม่ใช่ยาวสั้นยาวพูดผิด
โอเค
คืออะไร
สั้นยาวสั้นใช่ไหมก็เป็น R stroke มีแค่ stroke อันเดียว STR ก็3.545
5.545โอเค
3.545
เรียบร้อยเหลือ memory
โอเค
เลขหนึ่ง
กดปุ่มสอง
สามเลขสาม เลขหนึ่งเหมือนเดิม
กดปุ่มแรก อ๋อเดี๋ยวนะเลขเหมือนเดิมโอ้ยเหี้ยมึงอย่าพูดสามเดียว
โอเคกูจะจำไว้ในใจแล้วกัน
เหี้ย กดเลขสี่
สี่เลขสี่ใช่ไหม
เลขสี่เลขสี่ไม่ใช่ปุ่มสี่
โอเค เลขสาม
กดปุ่มสาม
เลขสาม
อืมกดในตำแหน่งเดียวใน stage สอง
โอเค เลขสอง
กด ตำกดเลขเดียวกับ stage สองหรือเลขสี่
สามสี่เลขสี่โอเค สายแนวนอน มีสี่เส้น
โอเค อ่ะฮะโอเค อืม เส้นสุดท้ายคือเส้นอะไร
เส้นแดง
มีน้ำเงินไหม
มี
มีกี่เส้นกี่เส้นต้องกี่เส้น
สี่เส้น อ๋อเส้นน้ำเงินมีสองเส้น
โอเคมีเหลืองไหมมีเหลืองไหม
มีหนึ่งเส้น
อ่า มีเส้นแดงว่ะ
มีเส้นสุดท้าย
มีแค่เส้นเดียว
ใช่เส้นเดียว
ตัดเส้นสองเลย
เรียบร้อยเหลือแค่สัญลักษณ์แล้วสัญลักษณ์แล้ว มีนายยิ้ม
อืมโอเค
นายยิ้มเลขหก
อ่าฮะ
ผีเสื้อแล้วก็ไอตัวประหลาด ไอสามเหลี่ยมประหลาด
นายยิ้ม นายยิ้มเล็บหกใช่ไหม
ผีเสื้อแล้วก็เป็นเหมือนเป็นเอเลี่ยนสักอย่างที่มีสามขา
ฮะ อ๋อ
มีสามขาแล้วมียื่นออกไปอ่ะ
อ๋อ อ่าเลขหกก่อน
โอเค
เอาหกแล้วก็มันมีอะไรบ้างนะเลขหกแล้วก็อะไรนะ
มีหน้ายิ้มมีผีเสื้อแล้วก็มีไอตัวสามเหลี่ยมประหลาด
สามเหลี่ยมประหลาดแล้วก็ผีเสื้อ
โอเคเรียบร้อยผ่านแล้ว
วู้
วู้
ผ่านแล้วเว้ยเฮียเข้าใจแล้วผ่านแล้วเว้ยสวย
เหลือที่สี่วิเอ้ยไอ้เส้นนะดีทำความเข้าใจโอ้โห
เออเข้าใจแบบเออเข้าใจเลยอ่ะ ว้า
ไป
โอ้ยโอ
เรียบร้อยละ
เค
ผ่าน ชั่วโมงกว่าละ
ผ่านละผ่านละ
เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเครียดมาก
เนาะ เออไว้ที่นี้กันกันโอเคทีนี้อ่ะ
แค่นี้นะครับทุกคน วันนี้ตึงเครียดมากนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวก็ <chuckles> ตึงเครียดจริงๆเลยกว่าจะเข้าใจกลับมาเข้าใจตัวอย่างได้
ทุกคนก็ไปลองเล่นดูนะครับ
เออไปลองแล้วนิวสนุกนะครับแต่ก็ต้องคุยกันดีๆนะไม่งั้นก็ไม่มีความเข้าใจ
ครับ ใช่ครับ ถ้ากลัวว่าแบบไม่เข้าใจภาษาก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับมีภาษาไทยนะครับ
มีภาษาไทยอยู่แล้วก็ไปดูได้นะครับ
ครับ ก็ ขอบคุณที่ดูนะครับ
เนี่ย ขอบคุณที่ดูนะครับจบกันลงเพียงเท่านี้ ก็เจอกันใหม่
ก็ คลิปหน้านะคงไม่ได้ทำเกมนี้ต่อนะเพราะว่า
ขอบคุณมากนะครับ
เครียดเจอกันนะครับบาย
<chuckles> เหี้ยนะ
<laughs>
บ๊ายบาย